สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่าวจรก็ออกมาให้มานาเนาะมาเลี้ยงงัวพี่น้องเลย พ่อกับแม่เพิ่นเข้าไปในบ้านเนาะมื้อนี้ จอนก็เลยออกมาหน้าพี่น้องเลยมาเฝ้าให้เฝ้าหน้าเลี้ยงงัวเนาะ เอางัว เข้ามาผูกอยู่ในพี่น้องเลย ข้าวเขาก็ออกหลายเลยพี่น้องพ่อเมาแล้วเนาะ นี่ป้าทางนี้ง่ายไหมเลยนี่ ทางนี้พ่อเมาแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ห่วงใหญ่ๆ ทางเทิงนี่ง่ายมาเลยพี่น้อง ที่แรกคิดว่าบ่งามเนาะ มันออกเป็นห่วงแล้วผัดงามพี่น้องเอ้ยมีแต่ห่วงใหญ่ๆ ทางหลุมบ่อยากค่อยงามปานใดพี่น้องเขาอยากเป็นบัวเนาะ นี่ก็ครึ้มอยู่เป็นมือพี่น้องไอ้บ่ฮู้ว่าฝนสิตกหรือบ่ งัวแม่แดงนี่ ม่านเลยพี่น้องกำลังม่านอ่อนเนาะ โอ้ไก่เอ้ยอยากลองกินข้าวเลย ไก่บางตัวก็ เพิ่นก็ขังไว้น้ำเนาะอย่ามันลงกินข้าวพี่น้องเพราะว่าข้าวแถวเทียงก็ออกมาแล้ว ข้าวแถวเทียงก็ออกมาแล้วเริ่ม แก่เลยพี่น้องกำลังพอเมา ไก่บางตัวบ่ได้ขังไว้ก็อยากลงกินข้าวเนาะ งัวก็บ่ได้เอาเข้ามาผูกเบิดพี่น้องเอามาผูกสามตัว ตอกลัก ผูกงัวเอาไว้ก่อนพี่น้องเลย มักสมหม้อกับเป็ดลายพี่น้องพี่นี่ในเถียงเนาะ โอ้ทางเทิงโอ้ ทางเทิงเริ่มแก่แล้ว หมากพอดีกินเลยพี่น้องทางเทิง แต่รูปมันกำลังเป็นหมากอ่อนเนาะ ยามนี้กินส้มหมักส้มหม้อพี่น้องเลย เข่างามมาเรียกแถวเถียงนี่ แถวเทิงนี่ออกไปแล้วพี่น้อง ลมก็เย็นเย็น บรรยากาศดีคักพี่น้องอยู่ห่างอยู่นา ภายในแต่บแดดมานี่ อันนี้ก็อยากเข้าบ่เนี่ย เข้ามาเล็บหญ้าบ่ หญ้าแถวเดินเทียงก็พอได้เล็บอยู่พี่น้องเลย เล็บแถวเดินเทียงแถวไรอ้อยเนี่ยเนาะ ไก่กับข้างไว้พี่น้องเลย สงสัยส้มนี่ลงเข้าเนาะเพิ่นขังไว้ สองตัวนี่ ได้มุม เมื่อยเลาะละบ่ จ่อยเบิด มีแต่ไปกับไปเนาะ เราไปหาขวดมันบ่วันนี้ฮะ เออ ส่วนมันก็จะเป็นอะไรพี่น้อง มันบางคนก็ มันบวมมันเน่าเบิดพี่น้องเห็นกระเจ้าขวัดขึ้นมาเนาะ คนก็ขวัดขึ้นมาขายมันเน่ามันบวม มันบ่จอนจะเป็นอะไร เห็นแต่ต้นเห็นแต่ลำพี่น้องไงบ่ได้ขวัดหัวเบิ่งเนาะจะเป็นอะไรเจ้าหัวเน่าก็บ่จัก อ่าแต่ดอกไม้ก็งามมาดิ ดอกดาวเรืองพี่น้องนี่ มันปลูกไว้หลายเนาะอยู่นะดอกดาวเรือง โอ้ข้างในล่มเบิดเลยพี่น้องเลย เบิ่งไปแล้วมาฮอดยามขวัดไปเลยพี่น้องเลยจังสิได้หลายส่ำใด แถวนี้ยันบ่เป็นหัวอยู่แถวนี้แถวเงาไม้นี่ ต้นงามอยู่ห่างบ่เป็นหัว ต้นมันเขาก็ เลยพี่น้องมันเขาก็เกี่ยวเข้าแล้วแล้วเนาะจังสี หาทำการขวด ปัดแล้วเข้าแล้วน้ำพุ่นละ สิลองขวดเบิ่ง สิได้หลายได้หน่อย สมมอต้นนี่พี่น้องต้นอยู่ในสวน อ๋อต้นนี้กระดกกะลีพี่น้อง บางคนเขา เอาไปดองเนาะพี่น้องเอาไปหมักดองไว้ หมักยังอ่อนอยู่ จำคุยเจียวประเดก สิแซ่บ ประมาณนั้นน้ำลายแตกพี่น้องเลย ดกกะลีผู้ทองเทิง เปียงอยู่ งัวกับเมื่อยเล็บหญ้าอยู่ไหลอ้อยกับมาเล่ม ตามเทียงต่อ งัวกับมีโต๊ะจะจ่อยพี่น้องไอ้ในนา ชิลอกบ่มีฮัดควย แถวอื่นแห่งบ่มีพี่น้องเอ้ย สู่แถวเดินเทียงบ่ได้เนาะ เดินเทียงคุดกับพ่อได้กินอยู่พี่น้องบ่จอนคุดบ่นั่นกับพ่อได้ครัว โอ้มันนะกับพี่น้องอ้าแต่ต้นนาจนก้นเนาะ เห็นแต่ห้า ทางนี้เป็นสวนมะบวบพี่น้อง เช้านี้แม่เพิ่นเก็บเข้าไปกะมักหลายๆเนาะเฮ็ดซัพพอร์ตเป็นหนึ่ง หนึ่งไปกินกับป่นกับแจ่วผู้มากน้ำบักใหญ่เลย แก่เลยพี่น้องเลย ใส่เพิ่นปิดไปวังเช้านี่ อ่าแต่อันนี้ต้นมักเล่นพี่น้องนี่ ยังบ่ทันเป็นหมาก ปลูกใส่ข้างคอกงัวเนาะมันงามติ ถือฝุ่นถือหยัง อืมสะออนดอกไม้พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เต็มอยู่ในเถียง เราชมสวนพี่น้อง มันที่เพิ่นเอามาปลูกในสวนกับอ้าแต่ มันยอดมันเหี่ยพี่น้องเอ้ยหญ้างามมันบ่งามเนาะ อืมเบิ่งนะพี่น้อง ต้นกระต่ายเนาะ ก็ยังลายอยู่ได้พี่น้องมันกะมันหักบ่ใหญ่เนาะ โอ้สิเป็นหัวหรือบ่ ถ้าเป็นกับหัวกับหัวบ่ใหญ่พี่น้องพอดีละ เอาไว้ ผักให้ไก่กิน ให้เป็ดให้ไก่กิน อืมหมักนาวพี่น้องพาแต่ สำสิกินบัดนี้ นี่แต่หมากใหญ่ๆยังบ่ทันนั่นพี่น้องยังอันนั้นอยู่ยังอ่อนอยู่ ยังบ่มีน้ำ หมักนาวก็เอามาปลูกหลายต้นอยู่ได้ แล้วสมสวนผลไม้เฮา ต้นนี้ก็เป็นอยู่พี่น้อง ต้นนี้ก็เป็นนะก็เป็นหมากน้อยเนาะ ต้นนี้โอ้เป็นต้นยัง ต้นมะนาวหรือต้นขี้หูด ต้นมะพร้าวก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ปลูกไว้เผื่อลูกเผื่อหลานพี่น้องเอ้ย บรรยากาศรอบๆเถียงเนาะภายในสวน นี่พี่น้องต้นนี้ก็เป็น มีหลายต้นอยู่ได้พี่น้องต้นมะนาวเขาก็ เนาะ นี่ขึ้นมา ยามเกี่ยวข้าวเนี่ยใส่ก้อยปูก้อยปลาพี่น้องเลยยังบ่เป็นน้ำ หมากยังอ่อนอยู่บ่มีน้ำ น้ำในพายก็เต้นอยู่พี่น้องเลย อ่า จอนว่าสิลงหนองเนาะมื้อนี้ หาปลาเมื่อต้มกับพี่น้องเลย น้ำกระลายตึกแห่สิได้บ่ กอไผ่บงกับมีหลายกออยู่พี่น้องบ่เนาะ พอเพิ่นเอามาปลูก แต่ต้นดอกไม้แถวเถียง นี่เป็น อ่านั่นดอกน้อยนะพี่น้องนี่ดอกดาวเรือง นี่ดอกไหนดอกน้อย โอ้ขอบคุณครับ ปลูกรอบเถียงเลย ยามวันพระวันศีลเนาะเก็บเข้าไปบูชาพี่น้อง ไหว้พระไหว้ยัง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับปจอนกสิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งให้ปจอนเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง